ปกโพเล็กนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังปีสองสี่เก้าห้าถึงสองสี่เก้าเก้านะ องค์นี้ก็เดี๋ยว ดูพิมพ์มันก่อน นะครับดูพิมพ์มันก่อน แล้วก็ดูดูเนื้อดูตะกรุดกันนะนะครับ นี่หนึ่งในพิมพ์ที่ ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ นะหนึ่งในพิมพ์ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ แต่เราเคยเห็น ทั้งสามดอก ทั้งตะกรุดทองคำ เออทั้งสามกษัตริย์ทั้งตะกรุดทองคำสามดอกและองค์นี้เป็นตะกรุดทองคำคู่ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อหาแล้วเนื้อหาคือเขาใช่นะครับ เนื้อหาคือหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นะครับ แล้วองค์นี้เคยเห็นมาพร้อมกล่องกล่องกล่องวัด กล่องพระชุดประมาณปีสองสี่เก้าเก้านะครับ เคยเห็นมาพร้อมกล่องชุดปีสองสี่เก้าเก้าก็ ชุดกล่องที่เป็น ด้านหน้าเป็นฟอนต์นูนนะครับที่เขียนว่าวัดระฆังหลวงปู่นาควัดระฆังนะ นี่ครับ นี่พระเขาเดิมมากเลยนะ เดิมมากครับนี่ก็ ถือว่าไม่มี ไม่มีใครซื้อ ผมก็เลยเอามาเองเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใช่แน่นอนนะครับ รู้อยู่แล้วว่าใช่แต่อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักก็เลย ยังไงประมาณนั้นมั้งก็คงเดาๆประมาณนั้นนะอ่า นะครับ แต่อยากให้ดูไว้นะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่หายากนะครับ นะครับเป็นอีกพิมพ์ที่หายากของปู่นาควัดระฆังนะครับ อยากให้ดูตะกรุดนะ มันดูแบบ เอ่อการที่เป็นทองคำสองดอกนี่เป็นอะไรที่เป็นพิเศษนะครับ มันมีมีเขาเรียกมีความลักชัวรี่มากๆแบบมันดูเหมือนเป็นอะไรแบบ ที่แบบ เอ่อเป็น limited อะไรประมาณนี้เป็นแบบเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งนะ นะครับน้อยนะครับมีน้อยมากๆครับ นะครับ อ่า นี่ก็คือหนึ่งในพิมพ์หายาก ของปู่นาควัดระฆัง ปกโพปกโพพิมพ์เล็ก ฝังตะกรุดทองคำสองดอกนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ตอนซื้อก็ยังคุยกับพี่เขานะว่า เออ ยังงงๆว่าทำไมไม่มีใครปิดองค์นี้คือมันเป็นพิมพ์หายากสุดๆแล้วก็เลย นี่ผมปล่อยไว้เป็นเดือนนะปล่อยไว้เป็นเดือนว่าจะเอาไม่เอาดีก็เกรงใจบางทีนะก็ เฮ้ยทำไมไม่มีใครเอาวะเออ อ่ะทีนี้ก็เอาเองก็ได้นะเอาเองก็ได้ นะครับ เนี่ยเอามาให้ดูนะครับก็ มีพร้อมใบประกาศแต่เราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่กับใบประกาศตรงนั้น นะครับ เลี่ยมทองก็ไม่แพงนะพิมพ์นี้ เล็กนิดเดียว สองคูณสาม เซนติเมตรนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับประกันแท้ประกันใช่ นะครับ ซื้อมาหลักพันด้วยตรงนี้ ซื้อมาหลักพันราคาแบบ เล้าใจราคาเล้าใจ เดี๋ยวขายให้หลักพันแล้วกันจริงๆมันต้องหมื่นเป็นขึ้นหลักหมื่นนะ ทองคำสองดอกเงี้ยนะจริงๆต้องขึ้นหลักหมื่นนะนี่ขายแบบว่าให้เปลี่ยนมือนะเปิดขายแบบให้เปลี่ยนมือแล้วกันนะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไม่ได้เอากำไรท่วมนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูอีกสักรอบนะครับ ด้านหลังคือสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ส่วนตัวผมนะ ดูเป็นยุคปีสองสี่เก้าเก้านะครับแต่ว่า เวลาเล่นหาก็เล่นเป็นเก้าห้าถึงเก้าเก้าตามปกตินะครับ เล่นหาก็เป็นเก้าห้าถึงเก้าเก้า จะถามผมผมว่าดูน่าจะเป็นยุครุ่นเดียวกับพวกฉัตรมงคล อะไรประมาณนั้นรุ่นเนี้ยน่าจะเป็นยุคเดียวกัน นะครับน่าจะเป็นยุคเดียวกันเพราะดูลักษณะศิลป์ของพระแล้วก็ เอ่อ วิธีการต่างๆนะครับ เนื้อหา พิมพ์ทรง การตัด อะไรต่างๆศิลป์เขาอยู่ในยุคเดียวกันคือปีสองสี่เก้าเก้านะครับ นะครับเอาเป็นว่าเป็นปีประมาณแล้วกันนะเพราะว่า เอาให้เจอก่อนไม่ไม่เจอไม่ไม่เจอไม่เจอจริงๆไม่เจอนะครับ ไม่เจอจริงๆนะเออมีกล่องมีใบนะครับ มีกล่องนี้มีใบ อ่าแต่อย่าไปให้ความสำคัญมากกับพวกงานประกวดที่แบบว่าเขาเรียกว่าจัดบ่อยๆนะครับ ถ้างานประกวดสมาคมนี่ก็ก็โอเคนะโอเคนะ อ่า นี่นะครับ เพราะบางงานประกวดเราบอกเลยกรรมการไม่ได้รู้เยอะไปกว่าเราเลยนะครับ นะครับ อันนี้เราพูดตรงๆแล้วก็ รู้อะไรก็พูดอย่างนั้นนะครับอาจจะไม่ถูกใจใคร บ้างนะต้องขออภัยนะครับ นี่นะครับปกโพตะกรุดทองปกโพเล็ก ตะกรุดทองคำ คู่ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ องค์นี้เป็นลักเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น เป็นอะไรที่ พบเจอได้น้อยมากส่วนตัวผมคือองค์แรกนะครับ ส่วนตัวผมคือองค์แรกที่ ที่ได้มานะครับ แต่เคยเห็นมานานแล้วจากรูปภาพ พิมพ์นี้เคยเห็นมานานแล้วจากรูป มีทั้งทองคำสามดอก แล้วก็มีทั้งตะกรุดสามกษัตริย์ดอกเล็กนะดอกเล็ก เห็นมาแล้ว มีหลายแบบมากเลยนะครับ การสร้างน่าจะเป็นวาระพิเศษนะครับเพราะว่ามีการฝังตะกรุดในหลายลักษณะซึ่งซึ่ง อืม คิดว่า น่าจะเป็นพิธีสำคัญแล้วก็แบบแจกเฉพาะคนสำคัญสำคัญเท่านั้น สมบูรณ์นะครับ การันตีแท้ตัวจริงแน่นอนนะครับ เอาให้ดูกันนะครับ นี่ก็เป็นยุคเนี่ยเป็นยุคเดียวกับพวกฉัตรมงคลปีเก้าเก้านี่แหละส่วนตัวผมดูอย่างนั้นนะ ฉัตรมงคลนี่ก็เป็นตำนานของปู่นาคนะครับตอนนี้ พระไม่มีหมุนเวียนนี่ซื้อทุกสภาพจริงนี่สภาพใช้เลยเนี่ย สภาพใช้มานะครับเก้าชั้นฉัตรมงคล เป็นตำนานไปแล้วนะครับ นะครับ ฉัตรมงคลเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะครับ